ดีค่ะ ลงสวนอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ฝนตกเช้าใหม่ๆค่ะ ก็เอาคือเก่า เบิ่งทุเรียนหลังบ้านอีกคือเก่าค่ะ อันนี้พวงมณี สองปีห้าเดือน อุ้ย ต้นสูง สวยงามค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย